รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
You're looking for somebody เธอตามมาคนที่ party I think your answer is me 'Cause I'm the one and only. Yeah, only.
If I be your somebody เธอนั้นจะโชคดีที่สุด เพราะว่าฉันนั้นสวยสุดๆ I will be a good girl เธอจะ be my whole world
ตกหลุมรักฉันไม่ต้องมี logic ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องมีคิวปิดเจอแค่มีฉันไม่ต้องมีใครอีก Please me baby I'll be your stupid girl
ตรงๆเธอมารักฉันไหม Look at me 'cause I'm your type.
My lips, my mind, my head. อ่า yeah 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 เธอต้องเป็นของฉันให้ได้ได้ได้ 'Cause I never say bye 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 bye. Ooh, but you get lucky.
Baby boy ไอ้เต้าความรัก อยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนน่าฟันอย่าแก๊กไป
ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจ
ชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy Baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าแก๊กนานแต่ฉันไม่ต้องฟังฉันอย่าพยายามถ้าเธอชอบฉัน ฉันก็ชอบเธอ
มีคนเคยบอกว่าชีวิตมหาวิทยาลัยมันสั้น ต้องใช้ให้ดีที่สุด และฉันคิดดีแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้ใคร มาทำให้ชีวิตอันแสนสุขสี่ปีของฉันหายไป
ไปเร็วมึงพี่เขาเรียกแล้วเนี่ย
ฉันชื่อมะนาว นิสิตปีหนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์ ขอตั้งมั่นว่าจะใช้เวลาให้คุ้มค่ากับการเป็นเฟรชชี่ให้ดีที่สุด สู้เขาไอ้นาว
ไอหมาเน่า แม่ฝ่ายเอาขนมมาให้ คงจะกลัวลูกชายคนเล็กจะอดตายมั้ง
ไอพี่เฟือง อือหือ
กลับแล้วมีอะไรก็โทรหาแล้วกัน
พี่เฟือง นาวต้องขอลายเซ็นรุ่นพี่ในสาขาให้ครบทุกคน จริงดิ
จริง
ไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
ลาออกไง
เฮ้ยเดี๋ยวดิ นาวอุตส่าห์สอบเข้ามาได้ จะให้ลาออกง่ายๆอย่างนี้ได้ไง มันต้องมีวิธีอื่นดิ
แกก็ต้องได้ลายเซ็นเฮดวาสาขาแกปีไหนก็ได้ แต่ฉันแนะนำปีสองนะ น่าจะง่ายที่สุด นี่ไอหมาเน่า ไก่แค่ล่าลายเซ็นรุ่นพี่ให้ครบเนี่ยมันยากตรงไหนวะ
แค่ได้ลายเซ็นเฮดวาร์กใช่ไหม
อืม
ง่ายมาก so easy
โอ้โห easy ทั้งมหาลัยเคยมีคนทำได้แค่คนเดียวเมื่อปีที่แล้วถ้าแกคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นน่ะก็ทำดิไปละ
เราชอบเธอปลื้มเธอตกหลุมรักเธอแต่แรกเจอเราขอเบอร์ได้ไหม
ฮะ
พี่กลุ่มนั้นสั่งเรามา
นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย เราไม่ให้เบอร์เรากับใครหรอกนะ ไม่ต้องมาแกล้งสารภาพรักกับเราอีก
ไม่ใช่ เราไม่ได้จะมาสารภาพรักหรือว่าขอเบอร์เธอ เราชื่อลูกตาลจำเราได้ปะ ที่ในคาบเรียนเมื่อวานเราทำงานกลุ่มเดียวกันไง
จำได้ดิ ลูกตาลไง
มะนาวขอลายเซ็นรุ่นพี่ไปบ้างยังอะ เรานะ
ต้องขอเบอร์โทรด้วยเหรอ
ก็ไม่จำเป็นนะ พี่เขาคงเห็นว่าเราไม่มีรถมาเรียนอะก็เลยจะอาสามารับมาส่ง แต่เราว่าเราคงไม่โทรหรอก
ตาลเคยเจอพี่เฮดวาร์กปีสองปะ
เคยเจอดิ แต่พี่เขาดูน่ากลัว เหมือนมีรังสีสักอย่างแผ่ออกมาตลอดเวลาเลย แค่คิดก็ขนลุกแล้ว เอ้า อะไร เป็นไรไหม
But you get lucky Baby boy เต้าความรักอยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนน่าฟัดอยากแยกไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว
เดี๋ยวลังนั่นไงเกี๊ยว
ฉันต้องไปแล้ว ขอโทษจริงๆที่ชนเธอนะ
ไอ้เกียว ไอ้เกียว แกกลับมาเดี๋ยวนี้
วันนี้เฮดวางห้ามโดดนะเว้ย
เฮดว้างั้นเหรอ พี่คะ พี่ใช่เฮดวากปีสองใช่ไหมคะ ขอลายเซ็นพี่หน่อยได้ไหมคะ
จะมาเอาลายเซ็นพี่ น้องมีอะไรมาแลกคะ น้องมะนาว
พี่จะให้นาวทำอะไร นาวทำหมดเลยค่ะ
น้องทำได้ทุกอย่าง เพื่อจะเอาลายเซ็นพี่จริงๆหรอคะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ถอดสิ
นี่อย่าบอกนะครับว่าเรียกผมมาเพื่อ
พี่ดูเป็นคนแบบนั้นเหรอ?